คลิปนี้อาจารย์ดาจะพาทุกท่านปั้นกุญแจ ให้ผู้ฟังเปิดประตูใจให้เราได้ใน1นาทีค่ะ บางท่านอาจจะพบว่าหลายครั้งเวลาที่เราพูดหรือว่าสื่อสารอะไรออกไปเพื่อให้คนฟังเกิดความเข้าใจในเนื้อหาเรื่องราวที่เรานำมาพูดนำมาเล่าและให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายของผู้พูด แม้ว่าเราจะมีความตั้งใจแม้ว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่อาจที่จะทำให้ผู้ฟังเปิดใจรับฟังเราได้นั่นเพราะเราไม่มีกุญแจเปิดประตูใจผู้ฟังค่ะ ดังนั้นคลิปนี้อาจารย์ดาจะพาทุกท่านปั้นกุญแจไขประตูใจผู้ฟังด้วยพลังการพูดเชิงบวกอย่างไรให้ผู้ฟังเปิดประตูใจให้เราได้ใน1นาทีค่ะ กับ2กลยุทธ์วิธีค่ะกลยุทธ์วิธีที่1นั่นคือพูดให้คนฟังรู้สึกดีการพูดให้คนฟังรู้สึกดีได้นั้นต้องเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะเป็นคนที่คิดในแง่บวกแล้วก็พูดในแง่บวกนั่นคือเป็นคนที่พูดในข้อดีเป็นคนที่ชื่นชมยกย่องเห็นคุณค่าทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเรามองเห็นข้อดีในตัวของเขา มีความเคารพให้เกียรติผู้อื่นและตนเอง และก็เป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูงเป็นคนที่ไม่ใช่คนอารมณ์แปรปรวนขี้หงุดหงิดง่ายไม่ใช่เป็นคนที่ตึงเครียดแล้วก็จริงจังจนเกินไป ยกตัวอย่างเช่น เจ้านายกับลูกน้องค่ะ ลูกน้องบอกกับเจ้านายว่า หัวหน้าคะ วันนี้ดิฉันทำงานเสร็จไม่ทันจริงๆต้องขอโทษหัวหน้าอย่างมากเลยนะคะ หัวหน้านอกจากจะไม่ตำหนิไม่ว่าไม่ด่าลูกน้องหรือไม่ใช้อารมณ์กับลูกน้องแล้วยังให้กำลังใจกับลูกน้องด้วยคำว่า วันนี้ คุณทำไม่ทันก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้คุณค่อยส่งใหม่ก็ได้ คุณเหนื่อยมากแล้วรีบกลับไปพักผ่อนเถอะนะ เห็นไหมคะคำพูดแค่นี้ก็เป็นการให้กำลังใจที่สามารถทำให้ลูกน้องรู้สึกดีได้ภายในเวลาไม่ถึง1นาที แล้วยังสามารถใช้ได้กับครอบครัวด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่น คุณแม่พูดกับคุณลูกถึงเรื่องการไม่เก็บของเล่นค่ะ คุณลูกคะ แม่รอกอดคนเก่งของแม่หลังเก็บของเล่นอยู่นะคะ เห็นไหมคะคุณแม่ไม่ได้ดุไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้เคี่ยวเข็นให้ลูกเก็บของเล่นเลย แต่แม่พูดแบบนี้ทำให้ลูกมีความรู้สึกว่าลูกเป็นคนสำคัญและลูกเป็นที่รักของแม่แม่รอที่จะได้กอดลูกสาวก็ทำให้ลูกสาวเกิดความรู้สึกอยากจะไปรีบเก็บของเล่นเพื่อจะได้เข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่ค่ะการพูดแบบนี้ทำให้ผู้ฟังเปิดประตูใจรับเราเข้าไปเองแล้วเราก็ได้ผลลัพธ์โดยที่เราไม่ต้องออกคำสั่งด้วยค่ะ กลยุทธ์ที่2ค่ะ พูดให้เขาอยาก การพูดให้เขาอยากคือการทำให้เขาเปิดประตูใจของเขาออกมาหาเราเองค่ะ มนุษย์เราทุกคนจะมีความอยากรู้ อยากเห็น อยากลอง เป็นธรรมชาติโดยพื้นฐาน ดังนั้นการทำให้เขาอยาก จะทำให้เขาอยากรู้ อยากลอง อยากทำด้วยตัวของเขาเอง โดยที่เราไม่ต้องออกคำสั่ง ยกตัวอย่างการพูดในเชิงบวก เพื่อให้คนฟังเกิดความอยาก เช่น มีคนก็พูดกันว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ ใครก็ตามที่โยนเหรียญลงไป แล้วก็อธิษฐานจิต มักจะได้ดังคำอธิษฐาน เนี่ยตัวอย่างนี้คงจะทำให้เรารู้สึกใช่ไหมคะ แม้แต่เราเองเราก็คงอยากจะตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็โยนเหรียญลงไปใช่ไหมคะ สรุปง่ายๆ การพูดในเชิงบวก เพื่อให้คนฟังเปิดประตูใจให้เราได้ใน 1 นาที 2 ทริควิธีแค่นี้ค่ะ ใช้บ่อยๆ ใช้กับครอบครัว ใช้กับเพื่อนร่วมงาน ใช้กับคนในสังคมทั่วไป อย่างแรก พูดให้เขารู้สึกดี อย่างที่2 พูดให้เขาอยากค่ะ 2 ทริคนี้เชื่อว่าถ้าคุณทำบ่อยๆ คุณก็สามารถเปิดประตูใจของผู้ฟังได้ไม่ยากเลย พูดดีเสียงเพราะบุคลิกเด่น ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิด คุณเองก็เป็นได้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ